สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Novotel Sukhumvit ยี่สิบ นะคะ แนะนำเจ้าบ้านของเราวันนี้คุณชมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะเอ่อ Assistant Director of Sales ค่ะ ในส่วนของ Catering ค่ะ
ก็จะบอกว่าที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อค่ะว่าเป็นโรงแรมที่ location ดีแล้วก็ราคาน่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้อง ballroom เลยใช่ไหมคะคุณชม
ใช่ค่ะ ห้องชื่อห้องเบญจสิริบอลรูมนะคะ อยู่ที่ชั้น ห้า ของโรงแรมค่ะ
ส่วนที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ foyer ของที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีบริเวณแบบยาวมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเอ่อ access กับเอ่อในส่วนของที่จอดรถนะคะ เปิดลิฟต์มาก็คือเจอ foyer เลย foyer สามารถที่จะตั้งเอ่อในส่วนของ backdrop นะคะ เป็นเฟรมรูปภาพสำหรับงานบ่าวสาว โต๊ะลงทะเบียนทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ
จะบอกว่า backdrop ของที่นี่นะคะ วางได้ขนาดใหญ่มากค่ะ สูงสุดถึง เจ็ด เมตรเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในห้อง ballroom กันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในห้อง ballroom นะคะ อยากให้คุณชมช่วยเล่าจุดเด่นของห้องนี้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับห้อง ballroom นี้นะคะ เพดานจะสูงมากค่ะ สูงที่ หก เมตรนะคะ รวมถึงเอ่อในส่วนของตัวห้องค่ะจะเป็น daylight ด้วยค่ะ ทั้งหมดเลย
อยากจะทราบว่าเราห้องนี้จุแขกได้ประมาณกี่ท่านคะ
ถ้าเป็นโต๊ะจีนนะคะ จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ โต๊ะค่ะ มากสุดที่ประมาณ สี่สิบ โต๊ะค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของค็อกเทลนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อย ท่านเช่นกัน แล้วก็มากสุดที่ หกร้อย ท่านค่ะ
ได้ข่าวมาว่าที่นี่ minimum spend น่ารักมากเลยสำหรับห้องนี้
ใช่ค่ะ ในส่วนของ minimum spending ของห้องนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ
เรียกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ location ดีๆแบบนี้นะคะ minimum spend แค่ สองแสน บาทเท่านั้นก็มาปรึกษาทีมได้เลยเนอะ
ใช่ค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
แต่ว่าที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีแต่ห้อง ballroom เท่านั้นค่ะ เขายังมีห้องนะคะสำหรับคนที่อยากจัดงานแบบเล็กๆแบบมินิมอลด้วยนะคะ อยากให้คุณชมช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนึงนะคะสำหรับงานแต่งที่ไซส์เล็กลงมาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องสยามบอลรูมนะคะ ห้องที่เหมาะสำหรับการจัดงานหมั้นนะคะ แล้วก็งานไซส์เล็กค่ะ อยากจะให้คุณชมช่วยเล่าหน่อยว่าบริเวณในห้องนี้สามารถทำฟังก์ชันอะไรได้บ้างค่ะ
ได้ค่ะสำหรับเอ่อบ่าวสาวที่ดูเป็นงานเล็กๆมินิมอลนะคะ ห้องนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าไซส์ค่ะจะเล็กกำลังดีจัดแล้วก็กำลังสวยเลยนะคะ ในส่วนของห้องเนี้ยค่ะ เราจะมีเป็น daylight นะคะ มีระเบียงข้างๆสำหรับเป็นจุดรับตัวเจ้าสาวได้นะคะ มีการเดินออกไปรับลมข้างนอกได้เช่นกันค่ะ
ห้องนี้นะคะสามารถทำเป็นทางพิธีหมั้นนะคะ แล้วก็จัดพิธีสงฆ์ภายในห้องได้ด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังสามารถจะจัดเป็น reception ได้ที่ห้องนี้ด้วยค่ะ
จะบอกว่าที่นี่นะคะ เขาไม่ได้มีมุมถ่ายรูปนะคะ แค่บริเวณ outdoor เท่านั้นค่ะ เขายังมีมุมรับตัวอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นที่ระเบียงนะคะ แล้วก็ตรงบันไดทางขึ้นจากชั้น เจ็ด มาที่ชั้น แปด ด้วยค่ะ
ห้องนี้นี่ราคาดีกว่าห้อง ballroom ข้างล่างอีกใช่ไหมคะคุณชม
ใช่ค่ะ ห้องเนี้ยราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวที่เป็นไซส์เล็กลงมาห้องนี้นะคะ หนึ่งแสน บาทมีทอนค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจัดงานนะคะใน location ที่เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ราคาน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะที่ Novotel Sukhumvit ยี่สิบ ค่ะ และที่โรงแรมนะคะเขายังไปออกบูธที่งาน Sabai Wedding Festival ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้อย่าลืมไปเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ